สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดีแม่ทุกคนนะครับ กับเราช่อง Elephant Thailand นะฮะ ก็ตะกี้ส่งคุณตาทองใบเดินกลับบ้าน ตอนนี้ เราจะพาพี่บัวกลับบ้านเหมือนกัน พี่บัวก็เดินอยู่ อืม ถอดแมสก่อนพี่น้อง เม้นปากเจ้าของ เดินกลับบ้านแสงแดดยามเย็น สลึมสลือ สีสวย สีกำลังสวยเลย กล้องนี้ถ่ายแบบสีมันสดนะครับ ชอบอย่างหนึ่ง สดมาก โดยเฉพาะสีเขียว แล้วเวลาถ่ายรูป มันจะจัดจ้านนะ เอาคือฝ่ายโซดา อ่ะ ทำไมรีบจัง พี่บัวพายกล้ออย่างลูก ช้างเขาเหมือนคน เวลาเดินเขาจะมองเห็นเป็นหลุมเนี่ย หลุมเล็กหลุมน้อยของเขาว่า ตรงไหนมีหลุมก็หลีกเหมือนกัน ดูท้องไม่มียุบรับแม่แม่ รุ่นนี้ท้องไม่มียุบ ท้องตรึง ท้องตรึง ความเปลี่ยนแปลงของหมู่บ้านนะ แต่ก่อนมีผมมาเดินถือกล้องคนเดียว ทุกวันนี้เกือบทุกหลังคานะครับ รู้จักใช้เทคโนโลยี นะครับในการถ่ายทอดวิถีชีวิตออนไลน์ ค้าขายออนไลน์บ้าง เกือบทุกหลังคานะครับ ทำให้ ผมคิดในแง่ในแง่ดีก็คือคนในพื้นที่มี ความรู้ศักยภาพในแง่บวก มากขึ้น มี จากคนที่เล่นโทรศัพท์ไม่เป็นกลายเป็นเล่นเป็นนะครับ จากคนที่สื่อโซเชียลสื่อโซเชียลโซเชียล ไม่เป็นก็ก็ทำเป็น ไม่เหมือน คนแต่ก่อนที่ทำไม่ค่อยเป็นนะครับ มีโทรทัศน์เป็นช่องของตัวเอง มี อะไรต่างๆนะ เยอะแยะมากมายเข้ามา เปลี่ยนแปลงวิธีการเลี้ยงช้าง ให้เป็นการเลี้ยงช้างยุค ห้าจุดศูนย์ สี่จุดศูนย์ ไม่เอาครับ สี่จุดศูนย์ เก่าแล้ว เป็น ห้าจุดศูนย์ โซดา ไม่ยานเลยบ่ ไปไหนมาไหนนะครับช้างก็ มีแฟนคลับ เอฟ ซี เหมือนดาราเลย พูดง่าย เหมือนดาราเลยครับ เหมือนพี่บัวรีบครับ
โอ้ยท่านแตกคอดี
ท่านไหน ไอ้เหี้ย เฮ้ย ใช้เวลาแค่สี่นาทีถึงบ้านแล้ว
เฮ้ย ตรงตรงตรง
เดินทางตรง <laughs> เดินทางตรง กลับบ้านแล้ว พี่บัวกลับบ้านแล้ว พี่บัวกลับบ้านแล้ว เฮ้ยคุณตาเอา ต้นไผ่ที่ไหนกลับบ้านอะ มาไหมมาไหม มาไหม เดินแล้ว มาถึงบ้านไปอาบน้ำก่อน เจ๊กินกล้วยไหมเจ๊ เจ๊กล้วยเต็มเลย เออ อันนี้สั่งให้ควานล้างพื้นล้างกันไหมนี่ ล้างวะ ดูแล้วได้ล้างไหมนี่
หลานนี่ทำแถวนี้
เฮ้ย
ลุง
เขาล้างอยู่ล้างนิดเดียว ไปนู้นก็เอ๊ะก็ดิ ก็หลังก็ตรงนี้
นอน
เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว ขี่อยู่ เงี้ยวอ่ะ เงี้ยวอ่ะ ดูมา มาน้อยเลยโซดา หยานบ่ ไม่หยานเลย ฮะบัวจับแล้วบัวจับแล้ว บัวจับแล้ว บัวจับมันกินตับแล้ว อากาศร้อนหายใจ เร็วๆใส่แมสนี่โอ้ย
ลุง
รู้สึกว่าข้างล่างจะต้อยต้อยอยู่นะ
แน่
เนี่ยดูดู เล่นนะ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 บัว
โอ้
เล่นควานแล้วนะเองอะ เล่นควานน้อยไอ้โอ้ยเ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 อ้ย เอ้ย
นั่งขายนั่งขายนั่น
เออ โอ้ยโอ้ยอย่าจับอย่ามาจับ
อยู่หันละอยู่หันละ
อยากฉีดด้วยนี่ อยากฉีดด้วยนะ แล้วมาดูคลิปต่อไป ว่าควานช้างใหม่เรา จะเป็นจังใดนะผม สวัสดีครับ